AfterWork Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ในวันนี้ผมจะขอพูดถึงบุคคลประเภท ESTP หรือผู้ประกอบการ เพื่อนๆคนไหนทำเทตรงกับไทยนี้บ้างครับ มาแชร์กันบ้างนะครับ ว่าตรงกันแค่ไหน ซึ่งตัวละครในฮีโร่ที่โด่งดังที่เรารู้จักกัน ที่เป็นไทยนี้ก็คือ Ant-Man ฮีโร่ตัวเท่ามด แต่บุคลิกใหญ่มาก ใหญ่ยังไงผมขอเล่าแชร์อธิบายว่า ESTP เป็นอย่างไรดังนี้นะครับ ESTP เป็นบุคลิกภาพที่มีแนวโน้มมากที่สุด ที่จะทำให้วิถีชีวิตของพฤติกรรมเสี่ยง พวกเขามักจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันและให้ความสำคัญกับการกระทำ พวกเขามักจะตัดสินใจได้ดีและรวดเร็วในสถานการณ์ที่สำคัญที่อ้างอิงจากความเป็นจริง ESTP มักจะมีทักษะเฉพาะตัวในการสังเกตการณ์การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ การเปลี่ยนแปลงการแสดงออกทางสีหน้า รูปแบบการแต่งตัวใหม่ๆ หรือนิสัย ESTP มักเต็มไปด้วยความหลงใหลและพลังงาน เป็นคนที่มีจิตใจที่มีเหตุผล แม้บางครั้งจะฟุ้งซ่านบ้าง มีแรงบันดาลใจที่ดี น่าเชื่อถือ และมีสีสัน คือพวกเขามักจะเป็นผู้นำกลุ่มโดยธรรมชาติ ดึงทุกคนหรือสร้างความสบายใจในเส้นทางที่อาจจะตึงเครียด ให้สามารถผ่อนคลายได้ อันนี้คือลักษณะคร่าวๆที่ขอเกริ่นนำมาก่อนนะครับ มาต่อรายละเอียดที่เป็นจุดแข็งและจุดอ่อนกันบ้างนะครับ ขอเริ่มที่จุดแข็งก่อนเลยนะครับ ข้อ 1 พวกเขามีความกล้าหาญ ESTP มีบุคลิกภาพที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและมีพลัง มักจะมีแรงผลักดันที่ดีในขอบเขต การค้นพบสิ่งใหม่ๆ และแนวคิดใหม่ๆ ข้อ 2 มีเหตุมีผล พวกเขาชอบความรู้และปรัชญา แต่ไม่ใช่เพื่อตนเองแต่อย่างเดียว ชอบค้นหาแนวคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และมักจะลงรายละเอียดเพื่อไปปรับใช้ ข้อ 3 การรับรู้ที่ดี ESTP ที่กล่าวในเบื้องต้น คนกลุ่มนี้มักสังเกตการณ์การเปลี่ยนแปลงได้ดี พวกเขามักจะใช้จุดนี้เพื่อช่วยสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น คือมักจะหาจุดร่วมในการสื่อสาร หรือความสัมพันธ์ที่ดี เพื่อให้ได้ดำเนินการไปอย่างราบรื่น ข้อ 4 เป็นคนตรง เขามักจะมีการสื่อสารที่ชัดเจนด้วยคำถามหรือคำตอบที่ตรงไปตรงมาในข้อเท็จจริง และข้อ 5 เข้ากับคนง่าย คุณสมบัตินี้คือการบ่งบอกว่าเขาเป็นกลุ่มผู้นำที่เป็นธรรมชาติ คือมีทักษะทางด้านการใช้ปฏิสัมพันธ์ทางสังคม และโอกาสในการสร้างเครือข่ายที่ดีเยี่ยม มาต่อกันที่จุดอ่อนของคนกลุ่มนี้กันบ้างนะครับ ข้อ 1 ไม่อ่อนไหว คือเขาจะใช้เหตุผลนำความรู้สึก บางครั้งอาจจะทำให้ดูว่าเขามีความเห็นอกเห็นใจน้อยเกินไปในบางครั้ง ข้อ 2 ใจร้อน บางครั้งคนกลุ่มนี้จะเร่งรีบทำตามสัญชาตญาณของตนเองเร็วจนเกินไป ข้อ 3 ไม่มีโครงสร้าง คือบางครั้งเมื่อพวกเขาเห็นโอกาส เพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อความก้าวหน้าหรือความสนุกสนาน พวกเขาจะไขว่คว้าทันทีโดยไม่สนกฎเกณฑ์หรือความคาดหวังทางสังคม ข้อ 4 ชอบความเสี่ยง บางครั้งพวกเขาชอบทำอะไรที่ไม่คุ้นเคยโดยไม่นึกถึงผลที่จะตามมาในระยะยาว ถ้าพูดถึง ESTP ในที่ทำงาน พวกเขามักจะให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง และเขามักจะสังเกตได้ไวต่อปฏิกิริยาต่างๆ เขามักจะชอบพูดเรื่องสนุกสนานท่ามกลางเพื่อนฝูง และเก่งในการลงมือทำ นำไอเดียมาปฏิบัติได้ดี และเป็นนักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ถ้าพูดถึงวิธีการปฏิสัมพันธ์และดูแลคนที่มีบุคลิก ESTP มีดังนี้ครับ คนพวก ESTP จะเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง พวกเขาชอบเข้าสังคม ออกไปทำกิจกรรมข้างนอก มีพลังงานเหลือล้น เขาชอบตัดสินใจทำเรื่องต่างๆทันที และพูดอะไรตรงไปตรงมา ในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนประเภท ESTP ควรมีดังนี้ครับ ข้อ 1 โต้ตอบในบทสนทนาเพื่อแสดงถึงความใส่ใจแทนที่จะฟังแบบเงียบๆ ข้อ 2 ใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม และข้อ 3 พูดคุยในสิ่งที่เขาเคยผ่านมา มีประสบการณ์หรือเชี่ยวชาญ และนี่ก็คือลักษณะของ ESTP นะครับ ผมมองว่าจะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ แล้วเราจะมาทำไทป์อื่นๆเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับ
After Work Podcast Give you good inspiration.
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ ใครเป็นหนึ่งใน 1% ของคนบนโลกนี้บ้างครับ ที่เป็น INFJ ผมคนหนึ่งแหละครับ ที่เป็นคนหนึ่งในนั้น บุคลิกภาพของคนกลุ่มนี้ หรือที่เรียกกันว่ากลุ่มผู้แนะนำ พวกเขาจะมีอุดมคติหรือจรรยาบรรณมาตั้งแต่เกิด แต่สิ่งที่ทำให้แตกต่างจากคนกลุ่มอื่น และเป็นที่หาได้ยากก็คือ มีความเด็ดขาด มีความมุ่งมั่นในการทำอะไร คนไทยนี้ไม่ใช่คนช่างฝันมากนัก แต่เป็นคนที่สามารถก้าวตามแนวทางได้อย่างมั่นคง เพื่อบรรลุเป้าหมาย และสร้างเอฟเฟกต์ด้านบวกได้คงทนถาวรได้จริง INFJ หรือผู้แนะนำมีแนวโน้มที่คิดว่าการช่วยเหลือผู้อื่นคือจุดประสงค์ในชีวิตของพวกเขา มันก็ตรงตัวกับผมอยู่เหมือนกันนะครับ การที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะอยากช่วยเหลือและแบ่งปันแรงบันดาลใจดีๆให้กับผู้ฟัง ที่กำลังมีปัญหาหรือไม่มีความสุขกับชีวิต และกำลังหาทางออก ผมจึงพยายามทำคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาประมาณนี้ ผมใช้สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นแรงขับเคลื่อนพลังในตัว ในการทำแม้ว่าบางวันจะเหนื่อยกับการทำงานประจำมามากแล้วก็ตาม แน่นอนว่า INFJ นั้นจะมีลักษณะหลายอย่างรวมกันอย่างมีเอกลักษณ์ จะเป็นคนที่ดูสุขุมนุ่มลึก พวกเขามักจะมีความคิดเห็นตรงไปตรงมา และจะมีพลังและแรงต่อสู้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อแนวคิดที่พวกเขาเชื่อมั่น คนที่มีบุคลิกแบบนี้มักจะมีความเด็ดขาดและจิตใจที่ตั้งมั่น แต่ถึงอย่างนั้น INFJ มักจะละเลยการดูแลตัวเอง ในความตั้งใจและหลงไหลในสิ่งที่ทำที่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้า นั้นมักจะทำให้พวกเขาเลยขีดความจำกัดของตัวเองไป ในความเกินแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ความอ่อนล้าสะสม สุขภาพไม่ดี แล้วก็มีความเครียดเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งถ้าพูดมาถึงตอนนี้ ผมก็อดนึกถึงตัวเองไม่ได้เลยครับ ผมเองมักจะชอบทำอะไรที่เกินขีดจำกัดสุขภาพตัวเองอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่สมัยเรียน จนทำให้ตัวเองต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่หลายรอบเหมือนกัน ผมขอพูดถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของคนประเภทนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มที่จุดแข็งก่อนเลยนะครับ ข้อ 1 มีความคิดสร้างสรรค์ พวกเขามักจะถนัดหา solution ใหม่ๆในการแก้ไขปัญหา หรือให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ดีนะครับ 2. มีความลึกซึ้ง คือพวกเขามักจะมีความสามารถพิเศษที่เข้าใจแรงจูงใจความรู้สึก หรือความต้องการของคนอื่นๆได้ดี 3. มีหลักการ คือพวกเขามีความเชื่อที่ตั้งมั่นและฝังลึก และสามารถแสดงออกมาได้อย่างเปล่งประกาย เวลาที่พวกเขาพูดหรือเขียนอะไร มักจะได้แรงสนับสนุนที่ดีและน่าดึงดูด สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ดีให้กับผู้อื่นอีกด้วยนะครับ 4. มีความหลงไหล คือพวกเขามักจะทำอะไรในความเชื่อหรือความหลงไหลในตัวเองจนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหรือย่อท้อ และ 5. เห็นแก่ผู้อื่น คือเวลาที่พวกเขามักจะทำอะไร จะคิดเสมอว่าการกระทำของพวกเขาจะส่งผลต่อผู้อื่นอย่างไร และเป้าหมายของพวกเขาก็คือการทำในสิ่งที่ช่วยเหลือคนรอบข้าง และทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้นครับ แล้วจุดอ่อนของคน INFJ มีอะไรบ้าง ผมขอเล่าดังนี้นะครับ 1. อ่อนไหวต่อการวิพากษ์วิจารณ์ มักจะอ่อนไหวเมื่อมีคนมาท้าทายกับหลักการของพวกเขา แต่ในบางครั้งพวกเขาอาจจะตอบสนองหรือโต้กลับโดยท่าทีที่รุนแรงด้วยเช่นกัน 2. ไม่ชอบที่จะเปิดใจ บางครั้งพวกเขาอาจจะปิดกั้นตัวเองหรือสร้างระยะห่างในความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง พวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากที่จะเปิดใจ และแสดงความอ่อนแอให้กับผู้อื่นเห็นครับ พวกเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่เขาต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองครับ 3. ชอบความสมบูรณ์แบบ หรือศัพท์ที่เขาเรียกกันว่า perfectionist พวกเขามักจะยึดติดกับความสมบูรณ์แบบในชีวิตมากจนเกินไป ในบางครั้ง พวกเขามักจะยึดติดกับการแก้ไขข้อบกพร่องในชีวิตอย่างต่อเนื่อง และ 4. มีแนวโน้มที่จะเบิร์นเอาท์ พวกเขามีทางเลือกน้อยครับสำหรับการที่จะระบายปัญหากับผู้อื่น เพราะคนประเภทนี้มักจะมีเพื่อนน้อย เพราะด้วยความที่เขามีนิสัยแบบที่ชอบปิดกั้นตัวเองเนี่ยแหละครับ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ INFJ อาจจะหมดแรงหรือเบิร์นเอาท์ได้ง่าย ถ้าพวกเขายังไม่พบสมดุลในการขับเคลื่อนพลังเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นกับการดูแลและการพักผ่อนของตนเอง แต่ INFJ บางท่าน หรือบางคนที่สามารถหาสมดุลอันนี้เจอแล้ว ได้มีใครบางคนที่สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้อีกที นอกเหนือจากตัวเองที่เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ พวกเราทุกคนจำเป็นต้องมีโค้ชส่วนตัว เขาถึงจะลดปัญหาการเบิร์นเอาท์ได้น้อยลงนะครับ และนี่ก็คือลักษณะคร่าวๆของคนประเภท INFJ มีเพื่อนๆคนไหนเป็นคนประเภทนี้กันบ้างครับ และเคยเจอปัญหาอะไรบ้างกับชีวิต สามารถมาเล่ามาคุยกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังบ้างนะครับ สุดท้ายนี้รบกวนติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระและแรงบันดาลใจดีๆจากเรากันเป็นประจำนะครับ ขอพลังจงสถิตอยู่กับเพื่อนๆครับ After Work สวัสดีครับ